ไม่ใช่ครับ
ไอ้
หาเก็บผักเลย
มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพากินย่างปลาดุก ไก่ย่าง ปลาดุกย่าง
เอาสิก้อยเนี่ย กลับ
ไก่ไม้ใหญ่ๆ ไก่ไม้
โทรมาหาข่อยว่ากัน
ไก่ไม้ใหญ่มาก
ไม้ละ 55
ฮะ
55 บาท
ท้ายบัตร เขาเปิด 7 โมง
เฮ้ย
เอาแจ็คอะ แจ็คเขาจะ
ปลาดุกข่อยมีแต่ตัวใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง
หลายปีเนี่ย
ใช่หรอก
ลูกค้าก็นั่งเต็มร้านอยู่จ้ะพี่น้อง
พี่จะไปกินอยู่ตรงนั้นนะ
ย่างปลาดุกบ่ทันลูกค้าจ้า
นี่ก็คือ
กระเป๋า
เลยว่า
กินกันเนาะ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งกินกันด้วยกันใช่ไหม
ก็ได้
ไม่ได้เจอกันสักทีใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
เบิ่งลูกค้าก็หลายพี่น้อง
เมียตามเมียพูดคำเดียว
นั่งถ่าของ
อันนี้พอใส่ตอนไหน
ใส่ไก่
ตามเมียพูดคำเดียว
แม่น ไก่ทากระเทียมเจียวไว้แล้วจ้ะพี่น้อง หอม
เออ ก็ต้นหลังคนนี้แล้ว สามี เมียพูดคำเดียว ตอนนั้นเมียพูดหลายคำ
ปลาดุกไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่
วิดีไหมเนี่ย
แม่น
ขม
แฮมแฮมพี่น้อง
เอามาให้ไม่นั่งกินไม่ได้นะจะด่านะ
เบิดง่ายหรอก
ใช่ไหม
ว่าผู้เบิด
ง่าย
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้า
ไม่ได้นะ